อะไร
ขอเงินแหน่
ขอเงินอะไร
ขอเงินไปซื้อนม
นมอะไร
อืม
ร้องเพลงแปดสิบเพลงค่ะ
เป็นช้อนอัน
เพลงอะไรคะ
ปาน้ำมันเนี่ยถือตะกปะปะปะเดก็มาขึ้นนตตาขึ้นนึงเตตะดที่เราขึ้นนึง ชิปะ
ร้องดีๆค่ะ
ชิ
เอาสิบบาทกี่เพลง
ปะ ฮะ
สิบบาทจักเพลง
เพนอันนี้อัน
สิบบาทสิร้องจักเพลง
ดอนสามเพน
สามเพลงมา ร้องเลยค่ะ สวัสดีค่ะแนะนำตัวพร้อม
สวัสดีจ้า
ยืนดีๆ
จ้า
ยืนตรงๆ
มาตุนาตตาคนนึงเกตดอกชื่อดอกคนนึง เขามามามีเสียอายมันตอติก็ก็เราจำว่าจนคุณดอเทียนาเขาเป็นทางในชายยังเป็นทุนะไปน้ำอายดูบอ
หนึ่งเพลงจบไป
ปาละปันปาละปันโนชาไปให้ไปหน้าไปชื่อปาละปันปาละปันมานี่มาได้เรื่องนั้นไฟบ่ฟ้ากินโนด
สองเพลงจบไป
แล้วก็ มาจนตต่อคุณเกตเราชื่อเราคนนึงคนนึงต้นไม้คนนึงผู้ใดบ้านคนนึงผู้ช่วยคนนึงแต่คนนึงก็มาถ่ายลอย
สามเพลงจบไป บุญบั้งไฟเดือนหก
ฝนมาไฟใหญ่หงกับกับเขาหน้ามุนเนี่ยหงบอกว่าพอแล้วฝนมาตกตกไปห้วยได้จิตใจจีตกเต็มที่ได้จิตใจห้วยตกไปห้วยได้จิตใจจีเพราะว่าโอ้สุดจะ
เต้นพร้อม งัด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  ทอนมาสิบบาทเด้อ
จ้า
ต้องมีเงินทอนคันบ่มีเงินทอนนำฮอด
จ้า
ร้านค้า โอเค ไป เกือบ
จะให้โม่ผ้าไป
บ่มีหมู่พาไปดอก ไปเองค่ะ ชุดก็บ่เปลี่ยน ค่ะ ตื่นทอนพร้อมเด้อ เฮ้ย
ที่ปากเป็นนั่นเตียน
ฮะ
ที่ปากก็เป็น
เออทอนมาสิบบาทเงินเหรียญใหญ่
เอากันหมดไปนั่งมันแตก
มันสิมาแดดอิหยังมันสิล้มตายขี่รถดีๆเออจี้มันแล้ว
อาบิวคือเฮ็ดไปฉัน
ฮะ
อาบิว
อ๋อไอ้บิวเข้าใจแล้ว ไป
อาบิวถือได้มือเดียว
เนี่ยเนี่ยเออจับไว้เนี่ยจับไว้เนี่ย ระวังรถ